ให้มันขยายออกมาสักนิ้วหนึ่ง ไปทางขวาสักสองเซน แล้วปรับเรื่อยๆ แล้วเราต้องการจะปรับ คอเนี่ยให้มันตื้นขึ้นหน่อย ประมาณสักเอ่อขึ้นไปข้างบนนี้สักสอง ตัวเสื้อสมมติว่ายาวยี่สิบเจ็ดนิ้ว
ปี ที่หกองศาเซลเซียสส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเมคลาวด์บนยอดหญ้าสวนสาธารณสองบริเวณกิโลเมตรที่
แล้วก็รอบอกสี่สิบสี่อ่าปกติเราสร้างแค่เสี้ยวเดียวก็คือหารสี่ก็คือสิบเอ็ด
สี่สิบเจ็ด ข้างทางใกล้กับถนนที่แยกรามอินทนนท์ซึ่งถือว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองของฤดูหนาวในปีนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวพากันเก็บภาพความประทับใจไว้เป็นที่ระลึกกันจำนวนมาก
แล้วก็ขยาย แล้วก็ย่อ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้น หนาหน่อยให้มันชัด เสร็จแล้วก็คอ
ทั้งนี้คาดว่าตั้งแต่ระยะนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายสัปดาห์มีโอกาสที่จะเกิดเหมยขาบหรือน้ำค้างแข็งขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คอลึกสี่นิ้ว คอกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งหนึ่งก็สามจุดห้า
เนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือรวมทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยศศิดาราสินธเนศรายงาน
ปรับให้ครึ่งที่ขวา แล้วก็ปรับ ปรับให้เหมือนคอคอมันกลมเลย เก้านิ้ว
ก่อนที่ทางการประเทศครับอุโมงค์ข้ามท่าเรือนารีปูเปิดใช้งานอีกครั้งเมื่อช่วงเช้าวันนี้หลังจากที่ถูกปิดจากเหตุประท้วงจุดไฟเผาขยะ
อ่าสโล ถ้าเป็นคอวีเราก็ปรับให้เป็น เป็นวี ซึ่งตรงนี้มันมันต้องมีความรู้ pattern มือมาก่อน
ที่
ใช่ใช่มันมันต้องมีความรู้
อ่าใช่
มหาวิทยาลัยโพลีเทคนิค
ใช่ เพราะงั้นเราก็สามารถสอนควบคู่กันด้วยก็คือหลักสูตรที่ที่ผมบอกเนี่ยก็คือเป็นหลักสูตรเสื้อ
ข้อยุติ
ก่อนหน้านี้จริงๆมันเป็นหลักสูตรเอ่อเสื้องานหน้าร้าน
ให้
แต่ผมเอามาดัดแปลงเป็นงาน garment เพราะว่าหลักสูตรไม่แตกต่างกัน
วิทยาลัยอย่าง
คล้ายๆกัน
งานการเมืองส่วนมากจะเป็นเสื้อเชิ้ตโปโลเป็นเป็นชุดข้าราชการอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แต่ทีนี้เอองาน garment จริงๆเสื้อมันก็มีทุกแบบแหละเสื้อผู้หญิงเสื้ออะไรมีหมด
ชีวิต
อ่าหลักสูตรก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวหลักสูตร
เข้าสู่กองทัพที่หนึ่งบริษัทพัฒนาหนึ่งได้นำเครื่องมือช่างเข้าสู่ช่างงานด้วยการรื้อถอนบ้าน
พอหลังลึกนิ้วหนึ่ง อ่าแล้วก็โค้ง
ยี่สิบแปดหลังในชุมชนเขตคลองเตยกรุงเทพจากนั้นได้เริ่มงานก่อสร้างโครงสร้างชั้นล่างและเตรียมวางเสาไฟฟ้า
แล้วก็ปรับคอให้สวย เนี่ยจริงๆตรงนี้เราเราก็สอนนักเรียนก็คือเราเราก็ให้นักเรียนอาจจะใช้
การวางเสาตอนแรก
ใช้โปรแกรมตัวนี้เรียนไปเลยก็ได้เรียนเป็นหลักสูตรหน้าร้าน
ภาพรวมงานก่อสร้างเดินหน้าแล้วร้อยละสิบหกเป็นไปตามแผนที่วางไว้
อ่าใช้ใช้คอมตัวนี้แต่จริงๆแล้วคือมันเหมาะสำหรับ garment แต่ว่าถามว่าถ้าถ้าเราใช้มา
ซึ่งงานก่อสร้างในพื้นที่ชุมชนคลองเตยครั้งนี้เป็นการสร้างในเฟสที่สอง
มาเรียน pattern สำหรับงานหน้าร้านได้ไหมมันก็ได้
กองทัพบกนโยบายให้หน่วยงานดำเนินการโครงการสร้างปรับปรุงบ้านพักผู้ยากไร้และด้อยโอกาสทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนผู้ยากไร้
อ่าใช่เพราะว่าเหมือนกับสร้างมือ อ่าเสร็จแล้วแนวรถบ่าตรงนี้ก็คือไหลไหลเฉียงลงไปประมาณนิ้วครึ่ง
หรือขาดโอกาสให้ได้มีที่พักอาศัยและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางกองทัพภาคที่หนึ่งได้ร่วมกับภาคส่วนต่างๆดำเนินโครงการดังกล่าวตามนโยบายกองทัพบกอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไหล่กว้าง ไหล่กว้างตรงนี้สักยี่สิบครึ่งหนึ่งก็สิบนิ้ว
โดยที่ผ่านมาได้ส่งมอบบ้านพักไร้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
แล้วก็วงแขนวัดตรง
หลัง
แขนวัดตรงตรงนี้สิบนิ้วครึ่ง
ให้การในภารกิจทหารหน่วยกำลังทหารคลอง
ก็คือวัดตรงๆลงไปธรรมดาครึ่งหนึ่ง แล้วก็โค้งวงแขนให้สวย
ที่รับหมายเรียกเพื่อตรวจเลือกเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการในเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่าแล้วก็ปรับวงแกน ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะเป็นผ้ายืดอย่างเงี้ย
หากสงสัยว่าตนเองมีโรคมีสภาพร่างกายหรือสภาพจิตใจที่ไม่สามารถเข้ารับราชการทหารได้
เรา เราไม่ต้องเว้าวงแขนเยอะ อ่าก็จะเป็นอะไร slope ไม่ดี
ก็ไปขอรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลทหารกองทัพบก
ก็คือประมาณสัก
ยี่สิบสอง แห่งที่กำหนดไว้ ตั้งแต่วันที่
แค่นี้ก็พอ
หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองถึงยี่สิบห้า
แล้วก็ลบเส้นที่เราไม่ใช้เนี่ยทิ้งไป
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสามตามเวลาและงานราชการ
ถ้าเป็นเสื้อสลิมหน่อยก็คือเดี๋ยวนี้จะนิยมแบบเข้ารูป เข้ารูปเราก็แบ่งครึ่งเอวก่อน
รับฟัง
หาตำแหน่งเอว
เวลา สิบสองนาฬิกา
แล้วก็ตีเส้นตรง
เสียงข่าววิทยุกองทัพบก
ถ้าเราใช้ถนัดแล้วก็คงไม่ยากเนี่ยมันก็คล้ายๆว่า
ใช่
Photoshop อะไรเออคล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆ Photoshop คล้ายๆ Illustrator เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมีเครื่องมือเฉพาะสำหรับเสื้อผ้าแค่นั้นเอง
ใช่ใช่มันมันมันจะทำง่ายกว่า Photoshop
ใช่
ขอบคุณ
มันทำมาด้าน
ปึ๊บอ่าแล้วก็เอวเนี่ยสมมติว่า สิบจุดเจ็ดห้า
อืม
อ่าแล้วก็โค้งเอว ปึ๊บแล้วก็ลบเส้นที่เราไม่ใช้ทิ้งไป แล้วก็ย่อมาทีนี้ก็คือหลักสูตรงานหน้าร้านเนี่ยมันจะชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังแต่ว่าถ้า garment เนี่ยหน้าหลังทางสร้างสร้างชิ้นเดียวกันเท่ากัน แล้วเราก็ก๊อปปี้ออกมา พอหน้า ดึงมา
แล้วถ้าพี่ก็จะไปสอนโรงงานเลยใช่ไหมหรือไง
เออสอนโรงงานไหมใช่เพราะว่าคือลูกค้าตอนนี้ก็คือของเราเนี่ยมีมีแต่โรงงานส่วนใหญ่ใช่
เอาเลย เขียนไม่เป็นโรงงาน เพราะอย่างนี้ถ้าถ้าเราจะเราจะเปิดฝึกอบรมฟรีอย่างเงี้ยผมต้อง ผมจะไปดีลกับ โรงงานต่างๆแล้วแล้วให้ดูทีเดียวจบถ้าถ้าเราจะไปเน้นรายบุคคลอย่างเงี้ยงานเราจะได้ขายยากด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นงานหน้าร้านถามว่ามันมันก็มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่
มันใช่มันไม่เหมาะจากจากที่ผมดูมันมันไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วกลัวเชิญแต่ละโรงงานมาแล้วนัดแล้วก็เปิดฝึกอบรมทีเดียวถ้าคนสนใจก็ดีลคนขายกันไปอย่างนี้ดีกว่าผมว่า
มันไม่เหมาะเท่าไหร่ ได้ อืมอย่างนั้นอย่างนั้นน่าจะโอเค
อย่างนั้นอย่างนั้น work work กว่าผมว่า
เยอะกว่าใช่ เนี่ยโรงงานส่วนใหญ่ก็คือที่ที่มาเรียนกับเราจะเป็นลักษณะที่เป็นเป็นโรงงานหรือมากกว่า
ใช่
เราก็จะมีพนักงานของเราไปสอนซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งพนักงานคนนี้ไปไปประจำอาจจะแรกๆไปประจำอยู่ที่โรงเรียนของเอ่อลุงตี้ก็คืออาจจะมีโรงงานมาแล้วก็มาสอนอาจจะสอนพนักงานของลุงตี้ให้ใช้เป็น เพราะว่าพวกนี้เครื่องมือพวกนี้มันใช้ไม่ยากก็อย่างอย่างสอนลุงตี้ก็ก็ใช้อยู่แค่นี้เอง
อืมอันนั้นก็ไม่ยากทำทำอย่างเงี้ยอ่า
เออไม่ยาก ใช่ เนี่ยพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอ่าสอนให้จบ แต่ที่งานหน้าร้านเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมัน มันไม่มีเกรดไซส์ใช่ไหมก็คือ S M L X L มันสร้างตามรายบุคคล
ใช่
อ่าซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อแตกต่างระหว่างงานหน้าร้านกับ garment garment มันก็จะมี
งาน ใช่
S M L X L
เอ็ม แอล แต่แต่การเงินมันมันจะ ง่ายกว่าเพราะว่างานงานวัดตัวมันจะค่อนข้างละเอียด
จะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง
นะใช่ใช่มันต้องเป๊ะเนี่ยมันต้องได้แก้นู่นนี่นั่นแบบละเอียดอ่า
ใช่ อ่าทีนี้ถ้าตรงนี้ปุ๊บเราก็ตัดชิ้นเลยตัดชิ้นเสร็จแล้วก็เราก็เผื่อตะเข็บ เผื่อตะเข็บก็คือใส่ไปครับสมมติว่าจุดสองห้า แล้วก็ เอ่อเผื่อพับชายนิ้วครึ่ง โอเคนี้เราก็ save ไว้แป๊บอ่าบันทึกเป็นอ่าอันนี้ก็เป็นเสื้อคอกลม อ่ะทีนี้ต่อไป คือโปรแกรมมันออกมาออกแบบมาจะจะมีทั้งหมดสามโปรแกรมก็หนึ่งก็คือตัวสร้าง
ดีใจ
สองก็คือเกรดไซส์ก็คือ
ได้ช็อปกันในช่วงวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดแล้วยังคนโสดที่จะหรือเปล่านะคะ
S M L เอ็กซ์แอลขยาย ใช่จะขยายละเอียดแต่นี้ถ้าเราเกรดมือ
เดือนสิบเอ็ดนี้มันคือปทุมไม่หนึ่ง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 คือเป็นสีเขียว
เสื้อคอกลมที่ save ไว้ อ่า
จริงๆห้างเป็นงานไกลๆนะแต่ว่ามันกลายเป็นบุญคนโสดหรือว่าซิงเกิลเดย์ของ
ทีนี้อันดับแรกก็คือมาที่หน่วยวัด เราเกรดมือเนี่ยปกติเราจะต้องมาขยายทีละเส้นทีละเส้น
ที่หลากหลายของงานแล้วก็ ร่วมส่งเสริมเทศกาลช้อปปิ้ง Shopping Eleven ด้วยอย่างเช่น
แล้วก็กระดาษแข็งออกมา ทีละอัน ทีนี้ตัวเสื้อสมมติว่า
ห้างเซ็นทรัลนะคะหรือว่าห้างเดินเดอะ
เอ่อ ข้างเนี่ยขยายออกไปข้างละครึ่งนิ้ว
ส นะคะ มีแฟรนไชส์มีแบบ
เราก็วางไว้
นี้ก็จะเป็นร้านขาย
อ่าแล้วก็สลับ
เป็นจตุจักร
อ่าอย่างนี้ก็คือตามสี
ทั้งหมดเลยนะคะก็คล้ายๆกับ Power Buy ของเรา
สีม่วงจะไซส์ใหญ่สุดก็คืออยู่ข้างนอก
อืม
นะแล้วก็พวกซุปเปอร์มาร์เก็ตแฟรนไชส์ที่
อ่าตามสี นี่นี่ก็คือเกรดไซส์ซึ่งปกติงานหน้าร้านตรงนี้จะจะไม่มี
แล้วก็ร่วมกิจกรรม Shopping Eleven เช่น
จะไม่มี
จะไม่มีใช่
กันค่ะ You are listening to
อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือครึ่งนิ้ว
Life เอฟ เอ็มถ้าใครพลาดช่วงสิบเอ็ดเดือน
แล้วก็วางไว้
สิบเอ็ด ไปนะคะเตรียมตัวเลยนะ
สลับ
สิบสอง เดือน สิบสอง ก็เห็นว่าจะมีจัดอีกนะคะหรือว่าจะมีลืมไปแล้วเนี่ยยังไม่บอกเปล่าเดือนหรือเปล่า
ทีนี้วงแขนเนี่ยก็คือไซส์ใหญ่ต่างจากไซส์เล็กก็คือครึ่งนิ้วก็ใส่
สิบ เดือน สิบอะไรเลยนะคะอันนี้ยังไปเลื่อนนะคะอันนี้ก็เชื่อว่าจะมี
วางไว้ อ่า ก็คือตามสี
จะมีคนที่รอวันที่
ไหล่
สิบสอง เดือน สิบสอง นะคะอย่างสวนช้อปปิ้งประเทศไทยก็เริ่มมีการโฆษณาแล้วล่ะว่าจะลดหย่อน
ไหล่กว้างต่างกัน ครึ่งนิ้ว แต่ละไซส์แล้วก็วางไว้
สิบเปอร์เซ็นต์กันไปนะคะอย่างที่ทีป๊อปเองนะคะก็จัดเป็นเทศกาล e-commerce ค่ะซึ่งเขาจะส่งเสริมการ
แล้วก็สลับ โอเคทีนี้เราก็ซ้ายขวาเกรดเท่ากันแล้วก็ copy copy ปึ๊บ
ช่องทาง และสมัครข้อมูลบริการให้กับประชาชนนะคะ
แล้วก็มาวางค่าเกรด โอเค
อย่างงานเทศกาล
ข้างบนก็ copy
สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ด นะคะเขาเริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนยาวไปจน
ปึ๊บอ่าแล้วก็มาวางค่าเกรด
สามสิบ ธันวาคมเพราะฉะนั้นมันจะครอบคลุม
สีม่วงสลับนี้
วันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบสองนี้ด้วยค่ะ
อ่าไซส์ใหญ่วงแขนก็ต้องกว้างสุด
เขาก็ส่งเสริมแล้วก็จับมือร่วมกับผู้บริโภคทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์นะคะเพื่อให้หน้าร้าน
อ่านี่ก็คือ copy ปึ๊บแล้วก็มาวางค่าเกรด
e-commerce เนี่ยมีช่องทางส่งบริการที่หลากหลายมีกิจการมากขึ้นมีการเตรียมระบบเพื่อรองรับการส่งข้อมูลจำนวนมาก
ถ้ามีชิ้นหลังเราก็ copy ใส่โอเคเรากัน นี้เราก็ save ไว้ปึ๊บ อันสุดท้ายก็คือวาง mark
แล้วก็ลดต้นทุนที่ต่ำลง
วาง mark ก็คือปกติกระดาษจะวางแล้วชอบขีด
ค่ะ นะคะก็ให้ผู้
อืม
แต่นี้โปรแกรมมันจะวางให้อัตโนมัติเลยจะประหยัดที่สุด
คนนั้นได้เข้าถึงข้อมูลได้ รวดเร็วแล้วก็ถูกลงนอกจากนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนการการส่งเสริมการพัฒนาเมืองอัจฉริยะของมาเก๊า
อ่าเราก็ตั้งหน้าผ้าสมมติว่าหกสิบนิ้ว อ่าโต๊ะตัดสิบเมตร เราก็โหลดชิ้นงานเข้ามา
และเทศกาล e-commerce ขอ กลายเป็นที่สากลในปีสองพันสิบเก้า
สมมติว่าเป็นเสื้อคอโค
ค่ะ หลัง
แล้วก็ไซส์อ่ะเราทำไว้ห้าไซส์ ตกลงปึ๊บตกลง แล้วก็วางอัตโนมัติเครื่องมันจะวางให้ auto แล้วก็ตั้งเวลาให้มัน ประหยัดไวไว เพราะกำไรมันอยู่ที่วาง mark แต่ก็คือปูร้อยชั้นถ้าประหยัดนิ้วหนึ่งก็เท่ากับร้อยนิ้วละ นี่ก็ยืนยันแล้วก็ออก นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องก็จะวางให้ auto เสร็จแล้วเราก็ พอดออก
ก็บินนี้ออกมาใช่ไหมแล้วคนตัดล่ะใครตัด
ใช่ คนตัดเขาก็เขาก็จะตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้า
อ๋อ
ใช่ ก็จะตัดตามตามกระดาษ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือเขาจะเอาวางแล้วช็อค อ่าแต่ทีนี้ถ้าต่อไปก็คือเราเราปริ้นใส่กระดาษปุ๊บเขากระดาษวางบนผ้าปุ๊บเราก็ตัดตามกระดาษเลย แค่นี้เลย มันก็จะไวกว่า แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่โปรแกรมเนี่ยเขาจะมีเป็นบล็อกกระดาษแข็งเนี่ยแล้ววางแล้วช็อคขีดขีดบนผ้าแล้วก็ตัดตามช็อค เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ต้องอาศัยคนที่มีความรู้วาง mark ว่าวางตรงไหนแบบประหยัดที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าโปรแกรมเนี่ยก็คือใครก็วางได้เพราะว่ามันวางให้อัตโนมัติให้แบบประหยัดที่สุด ขั้นตอนก็ก็มี อย่างของเราก็จะมีเครื่องเครื่องปูผ้าขายตรงนี้ ก็คือครบวงจรหมดเลยทุกอย่างตั้งแต่เครื่องปูผ้าจริงๆเครื่องตัดผ้าเนี่ยตอนนี้เรากำลังนำเข้ามาก็คือไม่ต้องตัดด้วยมือก็คือเป็นเลเซอร์ก็คือใช้เครื่องตัดเลย
เออใช้ใช้เครื่องตัด
ใช่แต่ตัวนี้ราคามันอาจจะค่อนข้างแพงนิดนึงอาจจะขายยากนิดนึง ประมาณสี่ล้านกว่า อันนี้ถ้าเซ็ตหลักๆเลยก็คือตัวเซ็ตโปรแกรมเครื่องพอดแล้วก็ดิจิทัลตัวนี้ก็คือหลักๆที่โรงงานทุกโรงงานต้องต้องใช้ นี่ก็คือเครื่องเปิด วัด แล้วเครื่องมันก็จะปล่อยแค่นี้ การสอนก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไร
แล้วก็ไปวางแล้วก็ตัดผ้าแล้วก็ พอ คนเย็บก็เย็บไปอย่างเงี้ยเป็นโรงงาน
อ่าก็คือตรงนั้นมันก็หมดหมดหน้าที่เราแล้วหน้าที่เราก็จะมีแค่เกี่ยวกับ
หมดแล้วที่แล้ว
pattern แล้วก็วาง mark
ประมาณ
แล้วก็ตรงนั้นก็คือตัดเสร็จแล้วก็ให้ช่างเย็บไป เราก็จะมีมีแค่เกี่ยวกับ
แค่
pattern อ่าแค่นั้นเอง
นี้
ซึ่งตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเอ่ออาจจะ เราไปสอนให้ให้ครูของที่เนี่ยก็คือใช้เครื่องใช้อะไรเสร็จแต่แล้วเวลา โรงงานมาดูเนี่ยเอ่อที่ก็ให้ให้ครูของที่เนี่ยสอนเพราะตรงนี้จริงๆแล้วมันก็มีแค่นี้ใช้งานไม่ยาก
ครูผมเป็นคนรุ่นเก่าอาจารย์
เอารุ่นเก่า
หกสิบกว่าแล้วเขาคงไม่เขาเรียนอย่างนี้แหละ
อ๋อถ้างั้นก็ต้องให้ที่เป็นคน
เออ
เป็นคนสอนมา
ไม่ถ้าถ้าผมคิดอย่างเงี้ย จะนัดทำเป็นเวิร์กช็อป
อ๋อ
นัดเป็นโรงงานมาเลยอย่างเงี้ยจะไม่เอาจะจะไม่ใช่ว่าเข้ามาคนหนึ่งแล้วมาสอนคนหนึ่งเสียเวลาเราจะนัดเป็นโรงงานใหญ่ๆใหญ่ๆมารวมตัวกันถ้าคุณสนใจไม่สนใจไหมเรามีเวิร์กช็อปให้ทำจริงแล้วก็
ได้ เสียเวลา
นัดกันอย่างเงี้ยแล้วก็สอนทีเดียวแล้วก็คุยอย่างเงี้ยทำก็สิบโรงงานอย่างเงี้ยเพราะว่าผมรู้จักคนมาอย่างเงี้ย